ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดสว่างศรีเจริญเนาะค่ะมาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ อาจารย์ทางวัดสว่างศรีเจริญก็จะสร้างหอระฆังเนาะพี่น้อง FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยากร่วมทำบุญเนาะค่ะบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้องก็ อยากร่วมทำบุญกับทางวัด สว่างศรีเจริญก็ติดต่อมาทางแอดไดเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะร่วมทำบุญเนาะค่ะแอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC และอาจารย์ก็ได้นิมิตฝัน แนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยกับพระอาจารย์ทางวัดสว่างศรีเจริญเนาะค่ะจะได้ร่วมทำบุญสร้างหอระฆังเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากอาจารย์เลยค่ะ
อันนี้เขาก็ซอยกันให้กันอาจารย์ เดี๋ยวกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ 2,000 บาทซอยร่วมสร้างหอระฆังว่าสั่น
อืม
อาจารย์เงินอยู่นี่2,000 บาทบ่นี่
ค่ะ
บ่คือช่วงบาง
ครับผม
โอ้แบ่งพันเนาะ วันนี้รบกวน ผู้ใดสิถืออันนี้เนาะบัดนี้อ่ะถือนี่ไว้ให้นะ ถือไทยต่ำๆไว้นะ ไทยไว้ต่ำนะครับอาจารย์ครับ คุณจินดาศรีสุวรรณชื่อเพิ่นน่ะจักเพิ่นอยู่ไสดอกผมก็บ่ได้ถาม
จักเพิ่นอยู่ไส
จักอยู่ไส
อยู่กรุงเทพ
แต่เพิ่นโทรมา บอกว่าร่วมสร้างหอระฆังนำอาจารย์แน่ว่าซั่น
อืม
ผมก็เลย นำมาถวายอาจารย์แต่ว่าเพิ่นหินทรายก็ เพิ่นสั่งมาเท่านั้นเนาะ
สั่งมาเท่านั้นมันก็สิไปเรื่อยๆหั่นล่ะคันว่านั่นเขาเจ้าก็สิสั่งเขาเจ้าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับไปเรื่อยๆครับ ธรรมดาละมีเงิน1,000ที่ไปสั่งแสนบ่ได้เด้
บ่ได้ดี
ก็ได้สั่งพันนั่นล่ะเนาะ
ใส่เทื่อละหน่อยล่ะเนาะ
แต่ที่แล้วอยู่ดอกเฮ็ดบ่เซาอาจารย์
เฮ็ดบ่แล้วเฮ็ด <coughs> ไปเรื่อยๆคันเฮ็ดนั่นมันก็แล้วคือเก่ามันล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ
จนว่ามันแล้วพู้นล่ะเนาะ
ครับผมโทษเด้ออาจารย์เด้อขอไทยนี่เป็นเบิ่งนี่ เอาบัดนี้ก็รับศีลรับพรผ่านออนไลน์โลดเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
อืมเอา
ผู้ใด อันเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลสร้างหอระฆังก็ได้รับศีลรับพรโลดก่อนสิรับตัวเลขจากอาจารย์อาจารย์ฝันดีอยู่ที่งวดนี้อาจารย์ว่า แต่ว่าเป็นแนวทางเด้อฝันก็คือฝันเด้อพ่อพี่น้องบ่ได้บอกเลขนี่อาจารย์บ่ได้บอกเลข
บ่ได้บอกบ่ได้ว่า
<laughs>
ก็ว่าพยัญชนะไทย เสียงกลาง29ว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่า
แต่รวมแล้วมันเป็น44ตัวว่าซั่นมันว่า
นี่บาทนี้ครับ
เสียงกลางว่าซั่นเอ้าเสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำมันคือบ่มีว่าซั่นเด้
ครับ
คิดว่า พยัญชนะไทย
เป็นหยังค่อยให้แต่เสียงกลาง
ให้แต่เสียงกลางเสียง
เสียงสูงเสียงต่ำบ่ให้มาเลย
บ่รวมแล้วเป็น44ตัวว่าซั่น
รวมแล้วเป็น44ตัวเสียงกลางมีจักตัวกว่าอาจารย์
29ตัว
29ตัว นั่นเห็นบ่ พยัญชนะไทยเสียงกลางมี29ตัวรวมแล้วเป็น44ตัว ฟังแล้วก็วิเคราะห์เอากันเอาเองโลดอาจารย์บ่ได้ให้เลขให้เบอร์โดยเด็ดขาด เปลี่ยนสั้น
บ่ได้บอก
ครับอาจารย์บ่ได้
เขาว่า
ครับ ในนิมิตเนาะอาจารย์เนาะในฝันเนาะ
นิมิตมันฝันว่าแบบนั้น สิลุกแล้วล่ะ
ครับ
ตีสี่ตีนั่นนี่ล่ะ
ครับ
ลุกขึ้นมาเอา เสียงสูงเสียงต่ำมันไปทางใดแต่เก่ามันคือจังมีเสียงสูงเสียงต่ำ เสียงกลาง แต่ว่าแต่กี้เฮาก็เรียนเนาะ
ครับครับ
มีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงกลาง จักมันมีเท่าใดละบ่รู้จักแล้วตัวนั้น
ครับผม
แต่กี้มันไล่ได้อยู่เดี๋ยวนี้มันไล่บ่รู้จักแล้ว
ครับผม
ว่าเสียง 29ตัวรวมแล้ว44ตัวว่าซั่นเอา พยัญชนะไทยมันก็มี44ตัวตัวแม่นบ่
ครับ มี44ตัว จะได้ค่อยว่าจังซั่นถึงสิแม่นเป็นเลขเป็นเบอร์อีหยังอันนี้ก็จักสิแนวใด
บ่รู้นำ
<laughs> เนาะอาจารย์เนาะ
<laughs>
นิมิตเมื่อคืนนี่บ่ครับอาจารย์ครับ
มื้อวานนี่
เมื่อวานนี่ไปวันศีลพอดีตัวนั้น แม่นบ่แม่นวันศีลบ่เมื่อวาน
มื้อวาน วัน มันบ่ล่ะมื้อก่อนนี้
เมื่อก่อนวันศีลเนาะ
มื้อก่อนวันศีลว่า
โอ้หางศีลตัวนี้
หางศีล
ว่าหางศีลสิบ่แม่นบักอย่างใหญ่ซะบ่เนาะบัดนี้ มันสิบ่โชคบ่หมานนำกันเบิดซะบ่ว่าแต่ได้เฮ็ดบุญสร้างหอระฆังร่วมกันแล้วบัดนี้แฮ่งสิได้โชคตัวบัดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
จังว่าอยู่นี่ล่ะ
ครับ จักบ่ว่าจะโชคได้เงินได้ทองถูกหวยรวยเบอร์ละโชคหน้าที่การงานโชคทุกอย่างทุกแนวล่ะอาจารย์ ว่าเพิ่นโชคน่ะ บางคนก็สิโชคบ่มีงานก็สิได้งานไปซั่นตัวเฮ็ดสร้างหอระฆังน่ะเด้มันดังไกลเด้ ลางเที่ยก็ผู้มีงานแล้วสิได้เลื่อนขั้นไปซั่นแหล้ว
ไปซั่นแหล้ว
เป็นเจ้าขุนมุนนายก็แฮ่งสิเลื่อนยศเลื่อนขั้นเป็นใหญ่ขึ้นไปก็เก่ามันก็สิบ่คักอยู่บ่เนาะอาจารย์เนาะ เอาบัดนี้รับศีลรับพรออนไลน์เด้อบัดนี้
เอารับพรจักวัดอ่ะ
ครับผมรับพรซะก่อน
หิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมินสันโตสพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทิคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโรธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลังสา
สา
ธุ
ธุ
มีความสุขความเจริญ
เอา <coughs> เมื่อใดล่ะเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดฐานนะครับอาจารย์ครับ
จักบ่ทันได้ถามเขาบ่ทันได้นั่น
บ่ อาจารย์ลองถามหน่อยเด้อเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดฐานมื้อใดสิได้มาไทย FC เบิ่งนำ เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดถงเฮ็ดฐานมื้อใด FC ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำก็มีอยู่
เขาไปหาตันนั่นอยู่ที่บ่เขาไปหาสร้างที่บ่
ใช่ครับ หาช่าง
นี่ได้ เห็นแต่เขาว่าตันมาวัดที่ ไปหาสร้างก่อนว่าซั่นบัดนี้มื้อแลงมาบัดเห็นเอา หินกับทรายมากอง
ครับผม
บ่ได้ถามเขา
ครับ ก็สิได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ดอกอาจารย์ก็ได้เดี๋ยวเบิ่งคือแล้วบัดเนาะ
บอกเขาปั๊มต้นอันนี้ออก เอานี่มาใส่ ปั๊มต้น
ปั๊มต้นกรุงนี่บ่
บาละต้นนั่นขี้เหล็กนี่ไหม
โอ
เอาใส่ตัวนี้
้ นี่
เอาใส่
โอ้ยไปปั๊มทิ่มอาจารย์เอ้ยเสียดายไว้จะอ้อม
แก่นี่ มันไหม
ยอดมันตัว
เดี๋ยวใส่แก่นี่
โอ้สิเอาใส่หม่องหัวผักขี้เหล็กนี่ ให้ว่าลงศาลาให้ได้ขึ้นหอระฆังตีเม่งๆเลย
นั่นรถ เอาไว้แก่นี่ว่าซั่น
ครับ เอาก็คือที่ได้ยินชัดแล้วเด้ออาจารย์ว่าพยัญชนะเสียงกลาง29ตัว แต่ว่ารวมแล้วทั้งเบิดเป็น44ตัว พระอาจารย์นิมิตว่าจังซั่นพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์ว่าเพิ่นผู้ฝันฝันสุคนล่ะครับผู้ใดฝันฝันเบิดว่าจะหลับตาลงฝันโลด ผู้ใดที่ฝันจำได้ฝันจำบ่ได้หรือว่าผู้ใดที่ฝันแม่นฝันบ่แม่นอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ให้เลขให้เบอร์อาจารย์เพิ่นเว้าฝันสู่ฟังซื่อๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นมื้อนี้ก็ถือโอกาสพาพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคน มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำกันโดยการสร้างหอระฆังแอดกาถือโอกาสเป็นสะพานบุญในครั้งนี้พ่อพี่น้องท่านใดที่อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเพิ่นมี ความตั้งใจว่าอยากเฮ็ดหลายปีแล้วครับ 6-7 ปีแล้วแต่ว่าหากว่าไปบ่มาจักเที่ยเนื่องว่าขาดงบประมาณอยู่นะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่โซเชียลหรือว่าช่อง YouTube เฮานี่ได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ เอาง่ายๆว่าร่วมอานิสงส์กันบ่ว่าสิอยู่ซุหม่องซุบ่อนล่ะอยู่ประเทศไทยหรือประเทศนอกผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างร่วมอานิสงส์กันได้ทั้งนั้นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ จันตัวเนาะอาจารย์เนาะสิรบกวนซ้ำนี่อาจารย์สิบ่ได้หดกกไม้ที่บัดนี้คันผมนั่งโดน จันตัวเนาะอาจารย์เนาะ ครับผมครับ
สาธุค่ะ เอาสมุดลงมา
กับ จักโตวะ44 โตมันสิ
เขียนใหม่บ่มันบ่งาม
แต่ว่าหากจำบ่ได้แต่กี้มันได้แต่จำได้อยู่แล้วเนาะมันมีเสียงต่ำเสียงสูงเสียง
นี่เนาะค่ะก็เป็น ตัวแนวทางที่อาจารย์ทางวัดสว่าง ศรีเจริญได้นิมิตให้ฝากพี่น้องเนาะค่ะว่ามีพยัญชนะ29ตัวรวม เป็น44ตัวเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะอาจารย์ทางวัดสว่างศรีเจริญก็มีแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะเผื่อมีโชคมีชัยได้ร่วมทำบุญสร้างหอระฆังเนาะค่ะแอดก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ นี่ค่ะที่ว่าอาจารย์จะได้ สร้างหอระฆังเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน ค่ะ อยากร่วม ทำบุญสร้างหอระฆังเนาะค่ะเพื่อจะดังไกลเนาะค่ะพี่น้อง ก็ ติดต่อมาได้เนาะค่ะพี่น้องจะว่าอยู่ไกลอยู่ไกลก็ร่วมทำบุญได้เด้อค่ะสร้างหอระฆังกับทางวัด สว่างศรีเจริญเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่แหละค่ะตรงที่ว่าจะสร้างหอระฆังก็ได้สร้าง ซื้อหินซื้อของเตรียมไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ค่ะ FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับวัดสว่างศรีเจริญเนาะค่ะที่จะสร้างหอระฆังเนาะค่ะอาจารย์เพิ่นก็จะสร้างหอระฆังเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็ อยากร่วมทำบุญก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ แอดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ